สำหรับคาวาซากิในงาน Motor Expo สองพันสิบหก ปีนี้ มีการเปิดรถใหม่ สอง รุ่น นั่นก็คือรุ่น ดับเบิลยู แปดร้อย Sport Classic เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง แปดร้อย ซีซี และก็รุ่น Versys X สามร้อย Adventure Touring ที่หลายคนบอกว่ามันเป็นแนวทางใหม่ของการขับขี่มอเตอร์ไซค์ในเมืองไทย กับเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง สามร้อย ซีซี ก่อนหน้างาน Motor Expo จะเริ่มต้นขึ้นก็ได้มีการเปิดตัวไปแล้วหลากหลายรุ่นด้วยกันทั้งตระกูล Ninja Series และ Z Series ไม่ว่าจะเป็น Ninja หกห้าศูนย์ โฉมใหม่ Ninja พัน แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิล อาร์ แซด หกห้าศูนย์ แซด เก้าร้อย และก็ แซด หนึ่งพัน อาร์ สำหรับ ดับเบิลยู แปดร้อย คันนี้จะเข้ามาสร้างสีสันใหม่ให้กับคาวาซากิในเมืองไทย โดยเป็นการแยกกลุ่มออกมาจากสปอร์ตทั่วไป นี่คือสปอร์ตคลาสสิกอีกรูปแบบหนึ่งที่ถือว่าหลายคนนะครับเฝ้ารอคอยและขอร้องให้มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยมายาวนานหลายปีแล้ว ส่วนรุ่น Versys X สามร้อย นี่คือ Adventure Touring รูปแบบใหม่ที่คนไทยกำลังสนใจอย่างมาก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหลังจาก Versys หกห้าศูนย์ Versys หนึ่งพัน เข้าสู่ตลาดไปแล้ว ทุกคนอยากได้มอเตอร์ไซค์ที่มีขนาดเล็กย่อมเยา และครั้งนี้นะครับคาวาซากิได้เป็นค่ายแรกของ สี่ ค่ายญี่ปุ่น ที่ได้มีการแนะนำมอเตอร์ไซค์รูปแบบใหม่ ก็คือ Versys X สามร้อย คันนี้ ประกาศความเป็นผู้นำนะครับในการพัฒนาสร้างสรรค์รถมอเตอร์ไซค์อีกรูปแบบหนึ่งที่ต้องบอกเลยครับว่าน่าจับตามองเป็นอย่างมากนับจากนี้ไป ยอดจองของคาวาซากิในปีนี้ทำได้สูงขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับทำได้ตัวเลขรวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบสอง คัน ปีก่อนทำได้ เจ็ดร้อยสามสิบแปด คัน นับเป็นยอดจองที่สูสีคู่คี่กับ Honda เลยทีเดียว อยู่อันดับที่ สอง ของกลุ่ม Big Bike นะครับขณะที่อันดับที่ สาม เป็นของ Triumph อันดับ สี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู อันดับ ห้า Yamaha อันดับ หก Ducati และอันดับที่ เจ็ด Suzuki ครับ และจากการเปิดรถใหม่อย่างมากมายของคาวาซากิในช่วงปลายปีที่ผ่านมา เชื่อว่าปีหน้าครับ ยอดขายของคาวาซากินั้นจะเติบโตมากขึ้นอย่างถล่มทลาย เรื่องราวของคาวาซากิจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ